เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไม่ต้องทำพิธีกรรมหรอก ปฏิบัติธรรมไปนั่นแหละ ฟังหลวงพ่อเทศน์แล้วก็ไปลงมือปฏิบัตินั่นแหละเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว งั้นถ้าเราเห็นกิเลสตัวเองได้นะเรียนกับหลวงพ่อแล้วเราเห็นกิเลสตัวเองได้นั่นแหละลูกศิษย์หลวงพ่อนะ ถ้าภาวนาเรียนกับหลวงพ่อแล้วไม่เห็นกิเลสตัวเอง เห็นแต่กิเลสคนอื่นบางคนเห็นแต่กิเลสคนอื่นนะ มันมีหูตาว่องไวรู้จิตคนอื่นใครก็มีกิเลสอะไรรู้หมดเลย ไม่เห็นกิเลสตัวเองเท่านั้นแหละอันนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงพ่อนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อต้องเห็นกิเลสตัวเองได้ เนี่ยพยายามฝึกตัวเองนะทุกวันทุกวัน แล้วเราจะได้ดี บางคนชอบมาขอพรนะขอบอกว่าธรรมใดที่หลวงพ่อเห็นแล้ว ขอให้กับผมขอให้ดิฉันได้เห็นด้วย หลวงพ่อก็เอออนุโมทนาสาธุนะ แต่ต้องมีอีกประโยคหนึ่งนะ ธรรมใดที่หลวงพ่อปฏิบัติแล้วเราต้องปฏิบัติด้วยนะ หลวงพ่อรักษาศีลหลวงพ่อฝึกสมาธิ หลวงพ่อเจริญสตินะ มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะเราจะไม่ต้องมาขอหรอกว่าขอให้ได้ผลอย่างนั้นให้ได้ผลอย่างนี้ ให้เราทำเหตุ เราชาวพุทธไม่ขี้ขอนะ อย่าเป็นพวกขี้ขอขี้ขอมันลูกศิษย์เทวทัต ลูกศิษย์ชูชก ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเนี่ยเชื่อในผลในกรรมและผลของการกระทำเราอยากได้ มรรคผลนิพพานเราก็ต้องทำเหตุให้เกิดมรรคผลนิพพาน คือเจริญองค์มรรคเจริญศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องขอ ถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วเนี่ย ทั้งทั้งนี้ไม่ได้ขอนะมรรคผลมันก็เกิดเองแหละ มันมาได้เองเพราะเราทำเหตุสมบูรณ์แล้วผลมันก็มา แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเหตุเราเอาแต่ขอนะ ไปไหว้พระองค์โน้นไหว้พระองค์นี้ไหว้พระพุทธรูปนะ แล้วก็ขอโน้นขอนี่นะ ไม่มีทางหรอก อะไรๆมันก็ไม่เหนือกรรมไปได้หรอก